ผมเนาะ
ใช่ครับ
พอดีเราไปกลับมาเมืองชลก็งวดนี้ก็ออกเจ็ดศูนย์เลยเนาะ
มันครบรอบที่ตอนนั้นลุงลุงรับรถ
อ่าครบ
ไปรับรถมา
อ่ามาแต่ชนออกงวดนั้นก็ออกเจ็ดศูนย์ตรงๆเนาะ
อ่า ใช่ครับ
วันนี้ถ้าออกศูนย์ห้าก็ถือว่าเลขเลขน่าจะอั้นอีกอ่ะเพราะว่าหนึ่งวันวันวันเกิดของรัชกาลที่เก้า
อืม
ก็มีเขาอยู่นะเลขห้าอาจจะมาอีกก็ได้เพราะดูหน้าปกเป็นวันรัฐธรรมนูญ Constitution Day บอกนะครับแต่เขาจะการวางรูปเขาจะไม่เหมือนกันนะกับปีที่แล้วปีที่แล้วพานโดดเด่นงวดนี้พานหลบนิดหน่อย
อืม
นี่มันก็เลยเป็นประเด็นเราต้องมาว่าคืออะไรดีกว่า
ครับ
โจทย์แต่ก็อยู่ในใจไว้ก่อนละแต่จะเกริ่นไปก็ธงชาติไทยก็ปกติก็มีสามสี
สามสี
ห้าแถบ
ห้าแถบ
ก็อยู่ประมาณนี้
อ่า <laughs> เบื้องต้น
เบื้องต้นนะ
พูดพูดสู่ฟังก่อน
ธง ธงชาติไทยมีสามสี
ครับ
ห้าแถบนะครับเบื้องต้นอยู่ประมาณนี้ก่อน
อ่า ไหนรูปดูไหนรูปดูรูปหน่อยครับ ดูรูปไปก่อน เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ อืม นี่รูป อ๋อ เป็น เป็นพานพุ่มรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ ที่
เลขหน้าจะออกต่ำๆหน่อยละไม่สูงหรอกนะ
ที่อยู่ตรงแถวสนามหลวง
อืมยังอยู่เออใช่ออกจากสนามหลวงมาราชดำเนินกลางก็มาชนพอดีอ่ะ
หลักกิโลที่ศูนย์
เออ
<laughs> หลักกิโลที่ศูนย์ จำได้เลย ผมเพิ่งกลับมานะครับ จาก จากตรงนั้นแหละ
โอ
ผม้ไปดูเลขที่เขาอยู่ตรงนั้น
กลับไปคนเขียนบอกก็ลืมส่งเออดวงเนาะ
แสดงว่าลุงรู้ล่วงหน้าแล้วเหรอ
ไม่ถ้าไม่รู้เราก็ไม่วางหรอก
<laughs> ก็บอกแล้วถ้ามันมาตรงนี้จริง
คือถ้ามาคือแค่เรารู้เราก็เขียนเลยนะอยู่ประมาณนี้เราไม่
ๆใช่ครับ
แต่ก็อันนี้พอประมาณคือถ้าเขาไม่เชื่อมเพราะว่าถ้าเขาออกสองแปดแล้วเลขเราจะง่ายพอดีเขาไปออกแปดสองก็เลยผมคิดทบทวนแล้วอ๋อรู้แล้วว่าอะไรประมาณนี้นะ
อ่า
แต่ผมยังไม่พูด
จะได้ไปหาซื้อหมุน
ไม่อยากให้ซื้ออยู่แต่ว่าเดี๋ยว
เขาเรียกหมุนอะไรนะ
เพราะว่า
หมุนสองครั้ง
หมุนหนึ่งครั้ง
อยากห่วงเอฟซีนะผมห่วง
หมุนหนึ่งครั้งลอตเตอรี่
เอฟ ซี จะจะซื้อไม่ได้เดี๋ยวผมจะต้องหาวิธีการให้เสนอว่าจะเอายังไงดีเนาะให้ซื้อแบบง่ายๆ
ก็เดี๋ยวนี้ก็โยนลงไปไหม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้คิดก่อนว่าจะทำยังไงนะ
ได้ได้ครับ
เพราะเลขตัวนี้ก็ถือว่าน่างวดนี้น่าจะดังมาก
น่าจะดังแต่ว่า
งวดนี้กับงวดหน้าน่าจะดังอ่ะเลข
คือลุงจะให้ เอฟซีหาไว้ก่อน
คือเลขล่างอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับบนนะ
อ่า ก็เดี๋ยวจะให้ก่อน
เลข อืมรู้สึกว่าเลขเลขตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปฮิตสำหรับช่วงนี้ด้วย
อื
นะครับสำหรับ
ม
งวดนี้นะ
นิดนิดได้ไหม แปลเอาเป็นปกได้ไหม
อืม
อืม ดูได้นะเอามีอีกใบหนึ่งนะ <laughs> ยัง
ยัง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 ไม่ถูกประเด็น บอกหรือเปล่าเนาะโคราชหนาว
อืม
กูมีแต่คนรอแหละเขาจะไปจับลอตเตอรี่ไงลอตเตอรี่ออกแล้ว
เกริ่นไว้นิดนึงก็ได้ มีพานมีอะไรไหม
อ่า คล้ายๆของเอสเก๋แหละอาจจะกลับหัวกลับหางนิดนะประมาณนี้
อ๋อกลับหัวกลับหางนิดนึงนะ
บอกใบ้แค่นี้นะ
เออกลับหัวกลับหาง
ไม่ชงชางนะ
ไม่โชงชาง
โอ้กลับหัว
กลับหัวนิดหน่อยนะ
เออรู้กลับหัวรู้แล้วแค่นั้นแหละ
กลับหัว เออ
กลับหัวกลับหางนิดหน่อยนะ
อืม
โอ้ยพอแล้วไปไปซื้อ
ก็ว่าจะหยิบตัวนี้เอง
เนี่ยนะโอ้ยรู้แล้วเว้ยสนานนิดหน่อย
อืม
นะครับบอกคร่าวๆคือค่อนข้างจะพอประมาณพอไปได้อยู่นะ
ตัวนี้กลับหัว
นะครับอยู่ประมาณนี้เนาะ
กลับหัวเอานะ
ลองลองดูเดี๋ยวบนค่อยว่ากัน เราจะมามุกใหม่เรื่อยๆเราจะไม่ซ้ำซาก
หัวนะ
ครับ
เราจะไม่เชียร์ตัวเลขด้วยเราจะเป็นคนเป็นคนที่ไม่เชียร์ตัวเลข
กลับหัวนะจ๊ะกลับ
ไปเรื่อยๆดีกว่า
ไปเรื่อยๆดีกว่า
กลับหัวนะจ๊ะ ลุงบอก
นะครับผมบอกประมาณนั้นนะเบื้องต้น อ๋อน่าจะหมดนะพยายามผมก็น่าจะไปหาอยู่ไหนเนาะ เอาไม่ห่วงเพราะว่าอันนี้เป็น เขาเรียกว่าหมุนสองตัวหมุนหนึ่งครั้งนะ
สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
สองตัวหมุนหนึ่งครั้งนะคะ
มีมีมี
จูนจูนไปที่ทางไหนก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่จัดระบบเอา
ครับ
โอ
นะครับ
เขาเรียก
้
ประมาณนี้
สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
สองตัวหมุนหนึ่งครั้ง
นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ น่าจะตรงๆถ้าเบียดบิดเบียดก็แค่ มันมีตัวรองไม่ไม่นิดอะไม่เกินแต้มสองแต้มสามแต้มไม่เกินนี้นะ นะครับไม่เกินนี้นะครับเบียดไม่เกินนี้ อ๋อ ปิดลับทุกกรณีใช่ไหม งวดนี้ไม่ใช่สองตัวนะอาจจะเป็นสามตัว
ให้สามตัว
เออเป็นเลขสามตัวเลขล่าง
อืม
หมุน
อ๋อให้สามตัว
จะมีเลขประมาณสามตัวหรือจะแปดตัวหรือเปล่าการหมดเลยกันทุกประตูหรือเปล่า
ครับ
เอาแบบชัวร์เดี๋ยว
เอาแบบชัวร์เลย
อืม
สามเลยดีกว่า
สามตัวคือชัวร์อยู่
อืม
ถ้าตัวนี้เข้าก็พอมองเห็นตัวเลขแล้วล่ะ อันนี้คือออเดอร์ไปก่อน
ออเดิร์ฟ
ก็เหมือนที่แล้วงวดที่แล้วเราก็คุยถึง เจ็ดเก้าเจ็ดอะไรก็นั้นหลุดหลุดโลกไปเลยอ่ะอยู่ประมาณนี้ ก็เกิดนำร่องอาจจะปลูก <laughs> เจ็ดมาอีกเจ็ดเก้าสี่อะไรนี่หลุดโลกไปเลยเห็นไหม
เออ หลุดเลยถ้าหลุดหลุดเลยนะ
ก็คือหลุดมันหลุดไปอย่างนั้นแหละ
อืมนี่เขาหลอกอ่ะ
เออ แล้วเราก็ต้องหาให้มันชัวร์แบบชัวร์จริงๆเราค่อยพูดถ้าเรารู้เราก็จะพูดให้ฟังว่าอยู่ประมาณนี้นะ
ลุงไม่ได้ฝันต่องวดเลยบ่ มีไหม
จำไม่ได้จำไม่ได้ฝันเมื่อคืนอยู่จำจำไม่ได้ว่าอะไร
อืม
รู้สึกเกี่ยวกันกับผู้หญิงอะ
อืมครับ
ผู้หญิงนามสี่อยู่แล้วนะ ผู้หญิงนามสี่
ก็วันงวดนี้ก็มีแต่นางงามนะมาปั่นอ่ะ ปั่นไปแล้วนะนางงามมาเลือกกันเตรียมนางงามต่างประเทศทั้งนั้นเลย
แต่ว่าน่าสนใจอยู่ตรงที่ บนนะน่าสนใจอยู่มาก
ครับ
ล่างเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะเราก็เห็นเป้าแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะคุม คุมเลขก็อยู่ประมาณเจ็ดตัว
อืม
ถ้าเราเล่นตัดหลัก ก็หลักละประมาณสองตัวสามตัวประมาณนี้ไม่เกินนี้ว่าจะเอาไหนเป็นหลักสิบแค่นั้นละ
ครับ
ถ้าจับประเด็นเอาตัวนี้ก็จะไปเจอเลขดังหรือเปล่าเราก็ต้องคิดว่าเขาจะหลบหรือเปล่าเดี๋ยวก็ว่ากันอีกเพราะว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะหน้าเดียว
อืม
คือที่ชัวร์มากคือกันหมดไม่ว่าคุณจะบิดไปยังไงคือโดนอ่ะ
คือง่ายๆ ตอนนี้เราเรามีแนวทางเสนอใหม่แล้ว
เออ
กะว่าล็อกให้ได้ทุกงวดเลย
คือเอาแบบเกิดจะเป็นเฮโลก็ได้อ๋อไม่เป็นไรเรามีที่หลบอยู่
อืม อืม ไหน
นะครับ
มาช่างขาว
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าของเรามันเป็นบันไดแม่อยู่แล้วบางคนก็เก็บตกกลับไปเล่นก็ได้
ใช่ครับ
เพราะเรารู้ นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับพูดพูดให้ฟังก่อนเพราะว่ามันอยู่กับความคิดว่าเราคิดยังไงแม้แต่กระดาษแผ่นเดียวกันก็ช่างความคิดจะไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
คือแนวทางเราก็ค่อนข้างจะชัวร์มองเห็นภาพสัมผัสได้อยู่ประมาณนี้นะอ๋อหวยออกวันอังคารเหรอผมยังไม่ดูเลยอังคารแต่เมื่อกี้วันพุธถือว่าวันร้อนแรงเนาะ
ใช่ครับ
ยอดไม่ไม่ไม่อันนี้เลย
เห็นไหมวันร้อนแรงอ่ะเห็นไหมทั้งที่ลูกไก่อยู่ในกำมือแต่จับป่าถูกตัวเดียวก็เชียร์ให้บอกว่าถูกอ่ะคือแบบนั้นเราไม่ไม่พูด
ครับ
เราจะพูดบอกว่าเออขนาดบอกเราบอกสองแปดล่างอ่ะแต่หวยไปออกแปดสองเรายังบอกว่าไม่เต็มที่เท่าไหร่ถือว่าไม่ถูกเต็มที่นะ
ใช่ครับไม่ มันไม่ตรง <laughs> อืม
ถือว่าไม่ตรงนะผม คือเราจะไม่โม้
ครับ
<laughs> ถูกตัวเดียวแค่ตัวเดียวก็บอกว่าถูกนะคือเราจะไม่พูดกันแบบนั้นเราจะไม่เอาพี่ก็สังเกตดีเนาะ
อืมอืมอืม
อืมเบอร์โทรอะไรตัวใหญ่กับ
แปลกๆเบอร์โทรทำไมตัวท้ายตัวใหญ่กว่า <laughs> ทำไมสังเกตดียัง เอฟ ซี เนาะลำปางสาวน้อยวีโวลำรายงานตัวและเจ้าพนะใจเย็นๆแปลปกมีอะไรรู้สึกว่าโค้งๆกลมๆซ้อนๆ
ลุงอันนั้นไอ้ข้างหลังผมจะถามลุงหน่อยนั่นทำไมเป็นอย่างนั้น
ในนี้เขาปราบเสียนหรือเปล่าล้มศูนย์หรือเปล่านะเบื้องต้นนี่แหละ
แล้วทำไมมี
ไอ้เขียวๆข้างหลังคืออะไร
ตัวตัว นี่แหละเพราะว่าไม่เคยเห็นวาดอย่างนี้
แล้วมีขีดทำไมข้างล่างสามขีดอีก
ก็ธงชาติอันธงชาติอันนี้นั่นคือปริศนา
อ่า
น่า
ปริศนา
การนำโจทย์นะครับอยู่ประมาณนี้
อ๋อตกใจหมด
นะครับก็อยู่ประมาณนี้ปริศนาเขามีเขาสร้างปริศนาให้เราเดี๋ยวเราต้องตีโจทย์ให้แตกเนาะ
อืม ครับ
กันนะอาจบนล่างอาจจะตัวเดียวกันอีกก็ได้สองรอบเสียดายจริงๆยังไม่ยังติดใจอยู่สองแปดเนาะ
ที่โจทย์ให้แตก ครับ
<laughs> ไม่ต้องไปเสียใจอะโอกาสยังมาอีกอยู่
นี่
แอดยังไม่ถูกเลย
นะ
<laughs> ขนาด